สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นะครับ วันนี้เราก็มารีรันแต้มนะครับ ที่เล่นนะครับ แข่งขันออนไลน์เก็บคะแนนนะครับ กับพี่ท่านหนึ่งนะครับ มือหนึ่งออสเตรเลียของเรานะครับ ตกลงกันว่านะครับ วันนี้เราจะเล่น ม้าซ้ายชนม้าซ้ายนะครับ ซ้ายชนซ้ายกันนะครับ จังหวะนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ สีขาวขึ้นเม็ด เราก็ดันโคนขึ้นไปอีกครับนะครับ สีขาวขึ้นม้าถ้าเป็นม้าซ้ายครับ ซ้ายชนซ้ายกันแล้วนะครับ ขึ้นเบี้ยสกัดก่อนนะครับ นะครับ สีขาวก็ขึ้นเบี้ยชอช้างสกัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้เราหุบเรือหนึ่งตานะครับ เพื่อจะดันเบี้ยนะครับ เบี้ยเบี้ยเบี้ยคอควายขึ้นไป อ่า ขาวหุบเรือเหมือนกันนะครับ เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยคอควายห้านะครับ โดนกินตัดนะครับ กินตัดก็เอาเบี้ยตัวนอกกินเข้าไปข้างในนะครับ จังหวะนี้โดนทิ่มสูงนะครับ โดนทิ่มสูง โดนทิ่มสูง จังหวะนี้ก็โยกม้านะครับ ออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ สีขาวกินตัดนะครับ กินตัดแล้วก็เอาโคนกินขึ้นไปนะครับ ค้ำเบี้ยไว้นะครับ สีขาวค้ำเบี้ยก็ขึ้นขุนครับ ปลอดภัยครับ ขุนตรงนี้ครับ นะครับ ขึ้นโคนมาครับ เป็นโคนผูกกันนะครับ ม้าซ้ายโคนผูกนะครับ ขุนพลคู่นะครับ บางท่านก็เรียกกระบองคู่นะครับ เราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ สีขาวขึ้นขุนเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการแปรขบวนนะครับ ก็แปรขบวนครับ ปีปู ปูสามเบี้ยนะครับ ปี ด้านปีกขวานะครับ มาแบบนี้ก็ ทิ่มใส่ม้าไปครับนะครับ ทิ่มใส่ม้าขึ้นไป ในอนาคตเราจะระเบิดเบี้ยนะครับ เบี้ยงองูนะครับอ่าเบี้ยที่อยู่ บนม้าตัวล่างนะครับดันเบี้ยขึ้นไปครับ ระเบิดครับต้องการเอาโคนขึ้นไปเล่นนะครับ โคนสองตัวจะได้ใช้งานได้ครับ โคนตัวขวาครับกินเข้าในขึ้นไปครับ โยกม้ามาค้ำบ่อจะเอาโคนมาต่อกับเราหรือเปล่าจังหวะนี้แล้วก็เอาโคนขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ขึ้นไปยึดแท่นนะครับ สีขาวกินครับ กินก็เอาเบี้ยกิน กินตัวนี้ไม่ดีนะครับทำให้ เบี้ยนะครับสองตัวเบี้ยสูงนะครับค้ำนะครับ สีขาวค่อนข้างที่จะเดินยากนะครับ มากินริมมันก็ต้องผูกกันไว้ก่อนนะครับ โยกม้ามาจับกินเบี้ยอ่าจับกินม้าเราด้วย ม้าหลอกกินม้าถ้าเราไม่เห็นก็กินม้าฟรีนะครับจังหวะนี้ก็ต้องกินครับนะครับ เป็นการต่อม้านะครับ สีขาวใช้เรือกินในอนาคตก็จะซ้อนเรือนะครับ อ่ะไม่สนครับ เดินโคนขึ้นไปนะครับ ไล่ม้าเอาม้ามาต่ออีกแล้ว ต่อเราเอาม้ากินแล้วขุนไปจับกินเบี้ยนะครับนะครับ สีขาวก็กินขึ้นมาครับ เบี้ยตัวนี้น่าจะฟรีนะครับก็ดันขุนขึ้นไปกินเลยนะครับ นะครับ สีขาวก็ยังบุกบุกไม่หยุดนะครับเอาเรือมาลุกนะครับเราขุนกินขึ้นไป โยกเม็ดมาจะมารุกเรานะครับ อ่าโดนดัดหลังครับเอาเม็ดไปปิดนะครับขุนจะได้ขยับลงมาได้นะครับ เอาเรือมาจับกินเม็ดโอ้โห เรือทางด้านปีกขวามามาผูกครับนะครับใช้เรือตัวซ้ายไม่ได้ครับ เบี้ยริมเราจะเสียนะครับจังหวะนี้ ดันเบี้ยขึ้นมา ดันเบี้ยขึ้นมา ไม่เป็นไรครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนะครับคู่ต่อสู้ก็จะเอาเม็ดมาลุกเราในอนาคตนะครับ เอาเบี้ยกินเข้ามาครับกินตัดในครับยอมเสียตัวในไปแล้วก็เอาโคนขึ้นไปเห็นไหมครับเราเสียตัวในแต่เราสามารถขยับตัวใหญ่ขึ้นไปเล่นได้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับนะครับให้ อืมขยับขุนออกไปทางขวามันจะบังตารุกนะครับอยากจะเอาเรือไปเล่นเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ก็ขยับขุนลงมาครับ อนาคตเราก็จะเสียเม็ดนะครับอ่าเสียแน่ๆครับ ก็เป็นการวัดวัดดวงวัดใจนะครับเอาเบี้ยกินขึ้นไปเราจะได้ครองเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับเข้าไปโจมตีก่อนนะครับ ไปครับ นะครับเม็ดเราเสียแน่นอนครับแล้วก็รุกไปหนึ่ง ทีนะครับ ขุนหลบไปแล้วนะครับขุนหลบไปแล้วก็ดันเบี้ยหงายขึ้นไปนะครับดันเบี้ยไปหงายครับนะครับติดยศให้พลทหารนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นนายร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราโจมตีโคนครับคู่ต่อสู้จะกินเม็ดก็กินไปครับ คู่ต่อสู้ คิดว่าได้กินเม็ดฟรีแน่นอนแล้วก็เลยเอาโคนกินเบี้ยแล้วก็โคนกินขึ้นไปครับนะครับ โดนกินลุกก่อนนะครับนึกว่าจะเอาเบี้ยกินนะครับเบี้ยกินเรือจะได้ขึ้นไปสองลำเลยนะครับก็กินมากินกลับครับนะครับ ดันขุนขึ้นไปตรงๆนะครับดันขุนขึ้นไปนะครับ เกมนี้ก็ เบี้ยริมเราจะขาดหรือเปล่านะครับ เรามีจังหวะนะครับเอาเรือไปลุกนะครับ ลุกที่โคนผูกอยู่แล้วก็ดึงเรือกลับมาผูกนะครับ เบี้ยตัวนี้เราไม่เสียโอกาสชนะเราก็สูงนะครับเรือลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับนะครับ เอาเรือโยกเรือลงมานะครับ มาผูกทางด้านแนวนอนนะครับ สีขาวหงายเบี้ยครับหงายเบี้ยก็ เอาคนถอยหลังครับสกรูถอยหลังกลับมากินเบี้ยก่อนนะครับ เราต้องการนะครับ ทหารเพิ่มนะครับอ่า ต้องการตัวละครที่เพิ่มขึ้นครับขุนขึ้นมาแล้วนะครับของสีขาว เราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับในอนาคตเราก็ จะดันเบี้ยขึ้นไปหงายเพื่อเสริมกองกำลังนะครับ จังหวะนี้เอาเรือไปลุกก่อนหนึ่งทีนะครับ ขุนต้องตกตาแปดนะครับหาให้ขุนตกแปดไปก่อนนะครับ เราจะได้เล่นง่ายๆนะครับเอาเรือไปลุกนะครับ แล้วก็ จะดันเบี้ยมาผูกหรือว่า เอาเรือก็ได้นะครับ เอาเรือผูกไว้ก่อนครับ นะครับ ก็เดินได้หลายแบบนะครับจริงๆดันเบี้ยขึ้นไปก็ได้ครับแต่เราอยากจะเอา หมุนโคนนะครับ กลับมาครับมาผูกเบี้ยครับ นะครับ สีขาวจับกินเราก็เอาโคนดันขึ้นไปเดินรุกก็คงต้องกลับนะครับ กลับมาติดเรือนะครับ เรือสีขาวมากั้นคลองนะครับกั้นคลองไม่สนครับตอนนี้หงายเบี้ยได้แล้วนะครับดันขึ้นไปครับต่อเรือครับ ถ้าต่อเรือนะครับ โอกาสที่เราจะบีบเอาชนะค่อนข้างจะ ยากพอสมควรครับเราไม่แลกด้วยครับรุกเป็นหนึ่งทีครับนะครับ หงายเบี้ยครับนะครับ เอาเรือมาจับเบี้ยตัวนี้ จะเดินเบี้ยมาต่อเราแน่ๆนะครับ เดินเบี้ยหงายมาต่อนะครับ ต่อเราไม่กินครับยังไม่กินครับเดินขุนขึ้นไปก่อนนะครับ สีขาวเลือกที่จะกินแล้วก็ถอยโคนมากินครับเบี้ยหงายนะครับไอเบี้ยเบี้ยเบี้ยคว่ำของสีขาวอนาคตจะเสียนะครับ จังหวะนี้ก็เอาโคนกินไปเลยนะครับ โดนลุกก็หลบ ไปทางขวา ขยับมาทางซ้ายครับ สีขาวก็ตามรุกไม่เลิกนะครับก็ขยับขึ้นไปนะครับไปอยู่ข้างโคนนะครับ เราจะได้ดึงนะครับ ดึงโคนนะครับ มาผูกมาผูกได้นะครับเอาเรือไปลุกครับนะครับ เอาเรือไปลุกติดติดติดเอาเรือกลับมาครับมากั้นคลองไว้ก่อนผูกเบี้ย หงายไว้ในตัวนะครับตอนนี้ขุนของสีขาวก็อยู่ในพื้นที่ที่แคบนะครับ ถอยเบี้ยหงายมานะครับเดินเบี้ยหงายมาครับเดินรุกก็ขยับไปเลยครับ ไปหลบอยู่หน้าโคนนะครับ จังหวะนี้เป็นการไล่นะครับก็ผู้ต่อสู้ก็นับสักกระดานไปเรียบร้อยนะครับก็คงไม่กี่ตานะครับ นะครับ อยู่ในลักษณะนี้เพราะเราเป็นโคนครับสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลาครับ ต่อเรือต่อเรือเราลุกไปก่อนหนึ่งทีครับนะครับ บังคับนะครับขุนต้องขยับไปทางซ้ายเท่านั้นนะครับ จังหวะนี้เรากินก่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าเรากินก่อนนี่คู่ต่อสู้จะนับสิบหกเปลี่ยนการนับ สักไล่เป็นสิบหกทันทีนะครับ เมื่อเหลือขุนตัวเดียวต้องเป็นสักไล่นะครับอ่าขุนหลบมาหลบมาก็เอาขุนติดขึ้นไปนะครับ สีขาวลากเรือแล้วก็เอาเรือมานะครับ มากั้นไว้ครับไม่ให้ ไม่ให้ลงมานะครับ เอาโคนขึ้นไปนะครับ สีขาวจะเดินอะไรเดินขุนมาในตำแหน่งนี้เราเราห้ามเอาเบี้ยนะครับหรือว่าโคนนะครับไปขัดอับเด็ดขาดนะครับคู่ต่อสู้จะกินนะครับ กินลุกนะครับกินฟรีนะครับจังหวะนี้เรารุกก่อนนะครับเพื่อชิงคลองคลองเรือนะครับอ่าแล้วก็ขยับมาหนึ่งตาครับอ่าเราได้คลองเรือเรียบร้อยนะครับ ในอนาคตเราจะลากไปสุดกระดานเลยนะครับข้างบนเลยนะครับ นะครับ เพื่อทำการรุกจนนะครับ ลากเรือขึ้นไปนะครับนะครับ คู่ต่อสู้ หนีขุนนะครับหนีขุนลงมาก็จะโดนรุกจนนะครับ ถ้าหนีขึ้นไปติดเรือเราก็จะเอาโคน รุกนะครับขุนต้องถอยมาแล้วก็เอาเรือรุกจนนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทาง YouTube นะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้ากราบขอบพระคุณและสวัสดีนะครับสวัสดีครับ